2.5 ปุ๋ยตรากระต่ายละลายดีเหมาะกับพืชผักและไม้ผลทุกชนิด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคม วันนี้สินแสเข่งนะครับได้พยากรณ์ดวงประเทศเตือนหลายคนเลยครับเตือนทั้งนายกรัฐมนตรีว่าเสี่ยงจะตกจากเก้าอี้นายกนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยถึงขั้นที่เรียกว่าบานปลายแตกแยกตายจากแล้ว แล้วก็ยังเตือนด้วยว่ามีบางคนอาจจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ขณะที่นายกรัฐมนตรีวันนี้ได้ไปร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานปี 63 แล้วก็มีประชาชนที่ไปยืนตากฝนรอตะโกนให้กำลังใจนายกนะครับบอกว่านายกสู้ๆอย่ายอมแพ้ โนชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2563 ที่วัดระฆังโคสิตารามโดยมีคณะรัฐมนตรีเข้าร่วมนะครับอาทิพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้ยังมีประชาชนที่ไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับโดยปีนี้มียอดกฐินพระราชทานอยู่ที่ 7,266,277 บาท 52 สตางค์ หลังจากเสร็จพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานนายกก็ได้เดินฝ่าสายฝนไปสักการะที่หอพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป็นพระนิวาสถานในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี แล้วก่อนเดินทางกลับก็มีประชาชนครับที่ตะโกนแล้วก็ให้กำลังใจนายกบอกว่านายกสู้สู้อย่ายอมแพ้ ซึ่งนายกก็ไหว้ขอบคุณแล้วก็บอกว่าขอให้มีสติขอบคุณทุกคนก่อนที่จะเดินกลับไปยังทำเนียบรัฐบาลนะครับไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันครับ ขณะที่ข่าวสดรายงานว่านายชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือว่าสินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยออกมาเตือนพลเอกประยุทธ์ว่าไม่ควรไว้วางใจเพราะสถานการณ์ของประเทศอยู่ในขั้นบานปลายแตกแยกและตายจากผู้ฉวยโอกาสที่จะก่อเหตุประกอบกับมีศึกรอบด้านทั้งในประเทศและต่างประเทศที่อาจจะทำให้ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ เพราะเส้นทางไตรมาสสุดท้ายยังไม่ราบรื่นตลอดปียังมีอุปสรรคที่ร้ายแรงและหนักหน่วงที่จะต้องแก้ไข ต่อให้พลเอกประยุทธ์ประคองตัวผ่านปี 63 ปีนี้ไปได้แต่ปีหน้าปี 64 ก็ยังรออยู่ยังมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขปรับทัศนคติให้บ้านเมืองสู่สภาพเดิมจะทำอย่างไรให้ประเทศชาติมีความสุขเพราะปี 64 คนไทยจะต้องเจอทุกข์ตลอดทั้งปี ไตรมาสนี้ถึงแม้จะมีดาวศุภฤกษ์มาคุ้มครองท่านแต่ก็ให้ระวังโทษที่รุนแรงเช่นกันเพราะยังไม่ผ่านวิกฤตพายุฝนที่โหมกระหน่ำตลอดทั้งปี และต้องระวังในช่วงไตรมาสสุดท้ายเพราะจากผลความแรงของดาวดวงที่เคลื่อนตัวเข้าหากันซึ่งสินแสเข่งนะครับวิเคราะห์จากกลุ่มแกนนำสำคัญของกลุ่มก้าวหน้าและกลุ่มราษฎรที่ต้องระวังให้มากต่อสถานการณ์จากนี้ถึงกับอาจไม่มีแผ่นดินอยู่ และไม่ประมาทกับการวางแผนชีวิตที่จะต้องรับมือกับดวงดาวที่ให้โทษ คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณปิยบุตรแสงกนกกุลและคุณช่อพนิกาวานิชตลอดจนบริวารที่ร่วมกันเพราะตกเกณฑ์ถูกลากไปให้เจอดาวพระเคราะห์ดาวมนุษยูเคลื่อนที่กระทบดาวอริเป็นศัตรูของคุณปิยบุตรก่อให้เกิดเป็นอุปสรรคขัดแย้งไม่ไว้วางใจก่อให้เกิดโทษคดีความที่ทำให้เป็นอุปสรรคให้โทษทวีคูณ อดีตโฆษกพรรคอย่างคุณช่อพนิกาตกเรือนวินาศจะเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องให้อึดอัดใจทำให้ต้องเจอกับเหตุคดีความตลอดถึงบริวารที่เข้าสู่เกณฑ์ดาวพระเคราะห์ และต้องจับตาผู้นำที่ตกเรือนภพเป็นศัตรูตกภพดวงให้โทษนี่เป็นคำทำนายของสินแสเข่งนะครับ ไหนๆพูดถึงอดีตพรรคอนาคตใหม่แล้วมาดูคดีการรวมตัวชุมนุมแฟลชม็อบที่สกายวอล์กที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ววันนี้ปรากฏว่าศาลแขวงปทุมวันรับฟ้องคดีแล้วนะครับ6ข้อหาและนัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ 22 ธันวาคมนี้ขณะที่ทางด้านคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็บอกว่าไม่กังวลครับและพร้อมที่จะชี้แจงต่อสภาในฐานะสส ศาลแขวงปทุมวันรับฟ้องคดีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลนางสาวพนิกาวานิชจากคณะก้าวหน้าและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายไพรัชโชติจันทรขจรอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่จังหวัดนครปฐม กรณีร่วมกระทำผิดพรบชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558 ในการชุมนุมแฟลชม็อบบริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวันที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ปี 62 ทางด้านทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเผยว่าหลังพนักงานอัยการยื่นฟ้องศาลก็มีคำสั่งรับฟ้องทันทีใน 6 ข้อหาดูจากกราฟิกหน้าจอประกอบไปด้วยนะครับ ก็คือจะมีทั้งร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้ง กีดขวางทางเข้าออกหรือการใช้บริการสถานีรถไฟฟ้า รวมทั้งร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำการชุมนุมสาธารณะในระยะไม่เกิน 150 เมตรจากพระราชวัง และพนักงานเจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้เลิกชุมนุมแต่ไม่ยอมเลิกชุมนุม ภายหลังศาลแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้ง5นะครับก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับโดยเฉพาะข้อหาเรื่องการชุมนุมในเขตพระราชฐานไม่เกิน150 เมตรซึ่งเป็นการกล่าวหาแบบลอยๆ
ส่วนเรื่องของการชุมนุมไม่เกิน150 เมตรเนี่ยมันเป็นกรณีที่กล่าวอ้างแบบลอยๆอ่ะเพราะจากการตรวจสอบของ ฝ่ายเราแล้วเนี่ยจุดที่ชุมนุมเนี่ยมันอยู่เกินกว่า150 เมตรอยู่แล้วทุกคดี แล้วก็มันก็ไม่เคยมีการเตือนไม่เคยมีการพิพากษาลงโทษเกี่ยวกับกรณีนี้ที่ผ่านมานะแต่ตอนนี้มันมีคดีแบบนี้อีกหลายคดีที่ประชาชนโดน คือคนกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแนวทางต่อสู้คดีก็คือเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
ส่วนข้อกล่าวหาอื่นๆนั้นก็ไม่ได้ลำบากใจเช่นข้อกล่าวหาว่าการชุมนุมขัดขวางรถไฟฟ้า BTS นั้นตรวจสอบแล้วพบว่ารถไฟฟ้าเสียตั้งแต่สถานีจตุจักรดังนั้นจึงไม่ถือเป็นการขัดขวางแต่อย่างใด ศาลจึงได้นัดตรวจพยานหลักฐานวันที่ 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้ตอน 10 โมงเช้าที่ศาลแขวงปทุมวันพร้อมอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาทั้ง 5 โดยไม่มีหลักประกันและไม่มีเงื่อนไขใดๆด้านนายพิธาบอกว่าไม่รู้สึกกังวลนะครับแม้ศาลมีคำสั่งรับฟ้องส่วนกรณีที่ตนยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะนี้ก็จะใช้สิทธิ์ในการชี้แจงกับรัฐสภาซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมติของสภาพร้อมสู้คดีไม่หลบหนีแน่นอน อย่างไรก็ตามนายธนาธรให้ความเห็นก่อนฟังคำสั่งฟ้องครับว่าผลการสั่งคดีของอัยการจะไม่กระทบต่อการเคลื่อนไหวเรียกร้องของประชาชนไปฟังเสียงครับ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนรู้เห็นนะครับและเข้าใจความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นทำไมคดีต่างๆจะต้องมาเร่งรัดในช่วงนี้นะครับ ไม่เป็นไร อยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพวกเรานะครับเข้มแข็งขวัญกำลังใจดีขอให้ทุกคนทำหน้าที่พลเมืองในระบอบประชาธิปไตยให้ดีที่สุด
อีกความเคลื่อนไหวที่สำคัญในวันนี้นะครับก็คือการที่ตำรวจได้ไปขอศาลออกหมายจับมายแล้วก็พวกรวม 5 คนจากกรณีที่รวมตัวชุมนุมกันที่หน้าสถานทูตเยอรมนีเมื่อช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาแต่ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ควรออกหมายจับนะครับเพราะทั้ง 5 คนนี้ยังเป็นนักศึกษาอยู่จึงให้ตำรวจออกหมายเรียกแทนครับ ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานการกระทำความผิดทั้งเอกสารวิดีโอและภาพถ่ายขอศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับแกนนำกลุ่มราษฎร 5 คนที่ไปชุมนุมบริเวณหน้าสถานทูตเยอรมนีย่านสาทรกรุงเทพเมื่อค่ำวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา 5 คนนี้ประกอบไปด้วยนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือว่ามายอายุ 25 ปีแกนนำที่ไปยื่นหนังสือและอ่านแถลงการหน้าสถานทูต นายกรกฎแสงเย็นพันธ์อายุ 28 ปี นายชนินวงศรีอายุ 20 ปี นายชลทิศโชติสวัสดิ์อายุ 21 ปี และนางสาวเบญจาอาปันอายุ 21 ปี ทั้ง 4 คนนี้เป็นผู้อ่านแถลงการภาษาไทยนะครับ แต่ศาลพิจารณาแล้วเห็นไม่ควรอนุมัติ เพราะทั้ง 5 คนยังเป็นนักศึกษาอยู่ ให้ตำรวจออกหมายเรียกตามขั้นตอนปกติ โดยเจ้าหน้าที่เตรียมออกหมายเรียกในฐานความผิดร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินตามมาตรา 116 และข้อหาอื่นๆมีรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินที่เข้าไปยื่นหนังสือในสถานทูตเยอรมนีนะครับตำรวจยังไม่มีหลักฐานเอาผิดเพราะไม่แน่ชัดว่ายื่นเอกสารอะไรในสถานทูตและไม่ได้ปราศัย ขณะที่ตำรวจเตรียมเอาผิดผู้อ่านแถลงการภาษาต่างประเทศด้วย ทางด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้กล่าวถึงการออกหมายเรียกแกนนำที่ชุมนุมหน้าสถานทูตเยอรมนีว่าต้องขอไปตรวจสอบก่อนแต่ยืนยันว่ากลุ่มราษฎรไม่มีการแจ้งขอชุมนุมแต่กลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองที่นำโดยทนายนกเขาได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วว่ามีการแจ้งขอจัดชุมนุม ซึ่งการออกหมายเรียกเฉพาะกลุ่มราษฎรตำรวจไม่ได้ดำเนินการแบบ2มาตรฐานเนื่องจากมีการเก็บหลักฐานของกลุ่มที่เห็นต่างด้วยเช่นเดียวกันครับ ขณะที่วันนี้ก็คงต้องจับตาการนัดชุมนุมนะครับซึ่งหนึ่งจุดที่มีการนัดชุมนุมกันในวันนี้แขกยาวไปจนหน้าวัดแขกยาวไปจนถึงถนนสีลมครับมีการจัดงานกันภายใต้ชื่อว่ากิจกรรมศิลปะราษฎรบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณธิตยาเกตการผู้สื่อข่าวโมโน29รายงานสดทางโทรศัพท์กับเราอยู่ตอนนี้ครับคุณกิติยาเชิญครับ
ค่ะคุณพบเอกคะขณะนี้ดิฉันเกาะติดการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรนะคะ
ครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าวัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือวัดแขกสีลมค่ะซึ่งที่นี่เป็นจุดนัดหมายการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรตามการประกาศนัดหมายในเพจ Facebook ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและเพจของกลุ่มเยาวชนปลดแอกค่ะซึ่งก็มีการเริ่มดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นมานะคะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ค่ะเริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางเข้าสู่พื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งก็มีการลงสู่ถนนตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 16:50 น.นะคะซึ่งก็ทั้งสองเส้นทางเนี่ยก็มีการใช้แผงกั้นโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะบริเวณแยกสุรศักดิ์นะคะเพื่อจำกัดพื้นที่ของการชุมนุมนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็น่าคาดว่าน่าจะยาวไปจนถึงบริเวณใกล้เคียงกับ
ครับ
ใกล้จะสวนลุมพินีนะคะโดยงานวันนี้นะคะก็มีชื่อกิจกรรมว่าศิลปะราษฎรค่ะซึ่งกิจกรรมที่เห็นตอนนี้เลยก็มีการนำป้ายไวนิลขนาดใหญ่ค่ะมาวางบริเวณถนนแล้วก็มีการขึงบริเวณต้นไม้ทั้งสองฝั่งนะคะซึ่งก็มีทั้งข้อความมีทั้งภาพวาดภาพกราฟิกผลงานศิลปะล้อเลียนการเมืองการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยรวมไปถึงการบริหารบ้านเมืองของรัฐบาลและภาษีประชาชนค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็มีหลายสีสันเกิดขึ้นค่ะก็จะได้รับความสนใจมากเลยตอนนี้ก็คือการสวมใส่ชุดเป็นตัวการ์ตูนมินเนี่ยนสีเหลืองนะคะเดินทักทายกลุ่มผู้ชุมนุมตลอดเส้นทางค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีการเปิดพื้นที่ให้ศิลปินและประชาชนนะคะได้ร่วมแสดงผลงานศิลปะและเล่นดนตรีได้อย่างอิสระค่ะ ขณะที่การดูแลความสงบเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะวันนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้เดินทางมาที่สถานที่ชุมนุมนะคะเพื่อตรวจตาความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรค่ะซึ่งในส่วนของตำรวจก็ระบุว่าเข้ามาดูแลเพราะว่ามีความห่วงใยในเรื่องของการจราจรที่ได้รับผลกระทบซึ่งก็อาจจะมีบางเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมในวันนี้แล้วก็แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางนะคะทั้งนี้ในส่วนของการชุมนุมเนี่ยทางตำรวจยืนยันว่าไม่ว่าจะกลุ่มใดก็แล้วแต่จะต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายค่ะจะต้องมีการแจ้งการชุมนุมตามพรบการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะนะคะเพื่อให้เจ้าหน้าที่รับทราบแล้วก็มีการแจ้งกลับไปถึงเงื่อนไขการชุมนุมค่ะหรือแม้ว่าถ้าจะมีการแจ้งแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องจัดในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ยินการประชาสัมพันธ์จากการของผู้ชุมนุมค่ะระบุว่าวันนี้จะไม่มีการเคลื่อนขบวนแล้วก็ในเวลาประมาณ 18:30 น.ค่ะจะมีการจัดกิจกรรมของกลุ่มคณะราษฎรแดนนะคะบริเวณหน้าตึก CP ค่ะ
ครับประมาณนี้นะครับคุณธิติยาครับขอบคุณมากนะครับคุณธิติยาเกตการนะครับรายงานจากที่หน้าวัดแขกนะครับที่ถนนสีลมบริเวณนั้น
ค่ะ
ปิดท้ายช่วงนี้นะครับที่ทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับออกมายืนยันว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยจับตาดูการชุมนุมอยู่แล้วโดยเฉพาะการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นสื่อหลักในการระดมมวลชนแล้วก็ยืนยันด้วยว่าภาครัฐเข้าถึงโซเชียลมีเดียมากกว่าผู้ชุมนุมครับ วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางไปที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้มามอบหมายอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่มาตรวจการปฏิบัติงานตามวงรอบเท่านั้น เมื่อถามว่าตอนนี้เนี่ยผู้ชุมนุมมีการใช้ช่องทางดิจิทัลเป็นสื่อหลักในการรวมพลมีการกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมพลเอกประวิตรบอกว่าเขาติดตามอยู่แล้ว ส่วนที่หลายกระแสบอกว่าภาครัฐยังเข้าถึงโซเชียลไม่เท่ากับกลุ่มผู้ชุมนุมพลเอกประวิตรก็ย้อนถามสื่อมวลชนนะครับว่าคุณรู้ได้อย่างไรผมเข้าถึงมากกว่าไปฟังเสียงครับ
กระแสบอกว่าทางภาครัฐเองเนี่ยเรายัง เข้าถึงดิจิทัลไม่เท่ากับกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้เรามองยังไงครับ
คุณเขารู้ได้ยังไง
ก็ใน
รู้ได้ไงว่าเข้าไม่ถึงคุณพูดเองอะดิ
เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลครับท่าน
ผมเข้าถึงอะ
ครับ
ถึงมากกว่า
ครับ
พักการเมืองนะครับช่วงหน้าเหตุรถบรรทุกน้ำมันที่ไปชนกับรถบรรทุกอีกคันแล้วระเบิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เบื้องต้นความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทขณะที่ชาวบ้านเนี่ยได้เล่านาทีชีวิตขณะที่เกิดเหตุด้วยเรื่องราวเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ใหม่มาม่าโอเคหมูบาช่อทรงเครื่อง ลองปะโอเค หอมบาช่อหอมหอมหอมเส้นหนานุ่ม ยกสดหมดชามยกสดหมดชามโอเคโอเค มาม่าอร่อย จัดไป 3D
เพื่อลูก
จัดมาโดนใจเต็มเต็มดูเม็กซ์ดูโกล 3D
แนะนำใหม่สูตรผสมใยอาหาร 3 ชนิด
เจริญเฟื่องฟู รุ่งโรจน์หมื่นปี ไม่มีเมืองใดยิ่งใหญ่เท่าเมืองฉางอันอีกแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินแล้วไม่ใช่เหรอ เจริญเฟื่องฟูตกต่ำฉับพลันเสื่อมถอยครั้งใหญ่ ความรุ่งโรจน์ในตอนนี้อาจอยู่ได้ไม่นาน
จะนานหรือไม่ข้าจัดการเอง เจ้าดูแค่เบื้องหน้าก็พอ
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
เติมคอลลาเจนแค่ผิวไม่พอหรอกผมแห้งเสียก็ต้องการคอลลาเจนด้วย
ใหม่ซันซิลคอลลาเจนแชมพูใสช่วยบำรุงเนื้อกว่าช่วยเปลี่ยนผมแห้งเสียให้นุ่มเวอร์สวยวิ้งด้วยแชมพูคู่ครีมนวดซันซิลคอลลาเจนเพียง89 บาทที่บิ๊กซีถึง 11 พฤศจิกายนนี้
วันนี้บ้านมีอะไรมากกว่าที่คิด มีตัวเล็กที่เพิ่งรู้ว่าไม่เด็กแล้ว มีเรื่องหยอกกันจนซี้ปึก มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
อยากได้ขนมไทยเย็นๆว้าวๆอ่ะ
โวยชินิไลท์ใหม่ไงจัดเต็มสาคูแคนตาลูปเป็นไอติมแท่งอร่อยว้าวเต็มรสแคนตาลูปน้ำกะทิแท้ๆเต็มคำสาคูเหนียวนุ่มใหม่ ลองเลย อร่อยทั้ง3รสใหม่วอยชินิไลท์
ปลายามซื่อเสื่อมถอยครั้งใหญ่สรรพสิ่งที่เจริญเฟื่องฟู ตกต่ำฉับพลัน
คนหมาป่าจะเผาเมือง
ตั้งแต่พรุ่งนี้แผ่นดินในฝันของเราทุกคนจะถูกสร้างขึ้นเจ้าพลหมาป่าเพื่อความสงบของช้างอันตกลงเจ้า จะทำได้ไหม
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
สนับสนุนโดย หัวเว่ย MateBook 14 ให้คุณได้มากกว่า
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดัง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับที่มีรถบรรทุกน้ำมันพุ่งไปชนกับรถบรรทุกอีกคันที่จอดติดไฟแดงอยู่ในอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์จนเกิดระเบิดแล้วก็เพลิงลุกไหม้ขึ้นไหม้ทั้งบ้านเรือนชาวบ้านรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ข้าวของของชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเบื้องต้นคาดว่ามูลค่าความเสียหายไม่น่าจะต่ำกว่า10 ล้านบาทนะครับขณะที่ชาวบ้านก็ได้มาเล่าถึงนาทีระทึกขณะที่เกิดเหตุบางคนก็บอกว่าอยากให้ทางการเนี่ยเร่งสร้างถนนเลี่ยงเมืองได้แล้วรถใหญ่ๆจะได้ไปใช้เส้นนั้นจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกก่อนอื่นไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่จะเห็นเพลิงไหม้เนี่ยลามเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวริมฟุตบาทครับจนคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยที่กำลังยืนดูเหตุการณ์อยู่วิ่งหนีเอาชีวิตรอด แล้วหลังเกิดเหตุนะฮะอันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่รถน้ำมันเนี่ยชนกันกลางสี่แยกหนองกี่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา แล้วพอหลังเกิดเหตุช่วงเที่ยงวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการนำรถเครนไปยกซากรถบรรทุกน้ำมันแล้วก็รถพ่วงบรรทุกจักรยานออกจากถนนเพื่อคืนผิวจราจรให้กลับมาใช้ได้ตามปกติโดยมีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงถังน้ำมันตลอดเวลานะครับระหว่างการเคลื่อนย้ายเพราะเกรงว่าจะเป็นอันตราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันที่มันไหลลงไปตามท่อระบายน้ำจนเกิดเพลิงลุกไหม้เป็นบริเวณกว้างเมื่อช่วงกลางดึกนี้ กลางดึกที่ผ่านมานะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านที่ประสบเหตุนะครับตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในอาการหวาดผวาอยู่ ทางด้านนายวุฒิพันธ์แซ่ปึงเจ้าของร้านขายเครื่องเขียนที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดเลยนะครับได้เล่านาทีระทึกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงรถชนใกล้กับสี่แยกมากที่สุดเนี่ยอยู่ใกล้กับสี่แยกมากที่สุดก็เลยเปิดประตูเหล็กออกไปครับคิดจะไปช่วยเขาแต่ทันใดนั้นเนี่ยเห็นประกายไฟขึ้นมารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยดึงประตูเหล็กลงเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละครับได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นอีกแล้วก็มีเปลวไฟเนี่ยพุ่งใส่ประตูเหล็กอย่างจัง หลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดแล้วก็เปลวไฟที่พุ่งใส่ประตูเหล็กซ้ำอีก2ครั้ง3ครั้งนะครับทำให้ประตูเหล็กเนี่ยพังลงมาไปฟังเสียงครับ
เปิดประตูจะออกมาช่วยเขาแล้ว พอดีออกมาแล้วเห็นน้ำมันมันทะลักทะลักออกมาพอดีเลยนะน้ำมันกลิ่นเบนซินอ่ะทีนี้ผมก็เรียกชาวบ้านที่เขาหนีอ่ะแถวเนี้ยข้างๆหนีหมด พอดีผมวิ่งเข้าบ้านปิดประตูพอปิดลงมาระเบิดเลยอะระเบิดอัดเข้ามาเนี่ยอันนี้เหล็ก
งอเลย
ใช่เนี่ย อัดเข้าไปนะแม่บุตรก็ตายเอาอะไรเลยผมไม่มีอะไรเลย
ใจว่า คิดในใจว่าคือเราจะรอดไหมอย่างเดียวหรือเปล่า
ใช่เพราะตอนแรกมันระเบิดลูกแรกระเบิดลูกแรกมันก็อัดมามันก็ไฟมันก็เด็นเข้ามาช่วงข้างหน้า
ครับ
ก็ดับได้ผมก็หาน้ำดับพอดับได้แต่พอดีลูกสองลูกสามมามันไม่ไหวแล้วทีนี้ไฟมันเข้ามาเลยครับ
คือเป็นช่วงๆเลย
ใช่ใช่
คุณวุฒิพันธ์บอกอีกว่าพอตั้งสติได้นะครับก็รีบไปเรียกคนในครอบครัวให้หนีออกไปด้านหลังบ้านซึ่งมันเป็นกำแพงสูงครับแล้วคุณแม่เนี่ยก็อายุตั้ง80 ปีแล้วก็ให้คุณแม่แล้วก็ภรรยานะครับปีนหลังตัวเองขึ้นกำแพงปีนข้ามไปด้วยความตื่นตระหนกตอนนั้นเนี่ยแม่กับภรรยาตกลงไปกำแพงด้านนอกได้รับบาดเจ็บส่วนตัวเองเนี่ยก็ไปหาสิ่งของมายืนแล้วก็ปีนออกไปตามก่อนที่ไฟเนี่ยจะไหม้ร้านวอดไปทั้งหลังดีที่เอาชีวิตรอดมาได้นะครับ ส่วนอีกคนครับนายอภินันท์ภูบาลอายุ 34 ปีเป็นคนขับรถน้ำมันนะครับที่เกิดเหตุก็เล่าว่าหลังจากที่ขับรถไปชนท้ายคันหน้าเนี่ยก็รู้สึกมึนเพราะว่าหัวเนี่ยไปกระแทกกับของแข็งแล้วก็ได้กลิ่นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ที่บรรทุกมาครับก็เลยรีบหนีออกจากรถแล้วก็วิ่งไปบอกกับคนขับรถคันหน้าให้หนีออกมาจากตัวรถเพราะว่ามีน้ำมันรั่ว หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็เกิดประกายไฟแล้วไฟมันก็ไหม้ลุกลามแบบนี้ ล่าสุดนะครับพบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหาย 10 คูหา มีรถยนต์มีมอเตอร์ไซค์ถูกไฟไหม้ไปไม่น้อยกว่า 20 คัน และน้ำมันเนี่ยยังไหลลงท่อระบายน้ำเกิดเปลวไฟลุกตามท่อเป็นทางยาวเกือบ 1 กิโลเมตร จากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นอีกครั้งแล้วที่เป็นอุบัติเหตุใหญ่บริเวณสี่แยกนี้เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้งเพราะว่าเป็นสี่แยกหลักที่เชื่อมต่อพื้นที่หลายอำเภอนะครับ อย่างนายสิทธพงษ์แคนลาอายุ 47 ปีเจ้าของร้านขายอะไหล่รถยนต์ครับบอกว่าอยากให้มีการตัดถนนเลี่ยงเมืองให้รถขนาดใหญ่อย่างรถน้ำมันรถบรรทุกแก๊สไปใช้เส้นนั้นแทนจะได้ไม่ต้องเข้าเมืองเพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นครั้งนี้เนี่ยเคราะห์ดีนะครับที่ไม่มีผู้เสียชีวิตไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถบรรทุกแก๊สจะเป็นอย่างไร ทางด้านพลตำรวจตรีรุตพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบข้อมูลหลักฐานอย่างละเอียด ส่วนความเดือดร้อนของชาวบ้านเบื้องต้นจะให้ตำรวจจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของการทำความสะอาดและไปถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าชาวบ้านขาดเหลืออะไรบ้าง เบื้องต้นตำรวจภูธรหนองกี่สอบปากคำคนขับรถบรรทุกน้ำมันนะครับก็ยอมรับว่าหลับในก่อนที่จะไปชนท้ายรถบรรทุกที่จอดติดไฟแดงอยู่เหตุการณ์นี้คาดว่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทครับ อีกข่าวหนึ่งที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจก็คือกรณีของเสี่ยโป้นะครับล่าสุดศาลได้ให้ปล่อยตัวเสี่ยโป้ชั่วคราวประกันไป 350,000 บาทครับขณะที่หลังจากที่ตำรวจเนี่ยมีการคุมตัวไปฝากขัง ขณะที่เรื่องของคดีความเองตำรวจได้มีการนำรถของเสี่ยโป้ไปตรวจพิสูจน์หาหลักฐานเพิ่มเติมด้วย ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนสน.ภาษีเจริญได้คุมตัวนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือว่าเสียโป้ไปฝากขังศาลอาญาธนบุรีในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบอาวุธปืนรวม4ข้อหาโดยสั่งค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนเนื่องจากเป็นคดีอาญาร้ายแรง ขณะที่นายอภิรักษ์นะครับกล่าวสั้นๆว่าไม่มีความยุติธรรมเพราะว่าตำรวจเนี่ยออกหมายจับตนด้วยคำพูดของคนเท่านั้นยืนยันว่าไม่ได้พกปืนไปเลยคิดว่าสาเหตุที่ถูกทำแบบนี้เพราะคู่กรณีคิดว่าตนมีเงินก็เลยต้องการเงินและคู่กรณีก็เป็นลูกผู้มีอิทธิพลย่านลอยฟ้าทำให้ตัวเองสู้คดีไม่ได้ ยืนยันว่าจะสู้คดีให้ถึงที่สุด ล่าสุดนะครับศาลมีคำสั่งปล่อยตัวเสียโป้ชั่วคราวครับระหว่างสอบสวนก็ตีเงินประกัน 350,000 บาท ส่วนรถตำรวจก็เอาไปตรวจสอบลายนิ้วมือไปดู DNA แล้วก็เขม่าปืนหาความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องว่ามีหรือไม่อย่างไรกันต่อไปนะครับ ขยับมาดูอีกเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากทีเดียวเป็นปรากฏการณ์ที่คล้ายแสงเหนือเป็นแสงสีเขียวๆที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับหลายคนบอกว่านี่มันออโรราหรือเปล่าเหมือนในต่างประเทศเลยแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองล่าสุดพบแล้วนะครับว่ามันเป็นงานลอยกระทงที่ฝั่งประเทศเมียนมาเขาจัดครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาชาวระนองหลายพื้นที่นะครับทั้งหมู่บ้านปากคลองตำบลปากน้ำตำบลบางริ้นนะฮะอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองเนี่ยฮือฮากันมากกับปรากฏการณ์ที่คล้ายแสงเหนือเป็นสีเขียวๆลอยอยู่บนท้องฟ้าแบบนี้ครับทางทิศตะวันตกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่พระอาทิตย์เนี่ยมันลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับชาวบ้านที่เห็นเขาบอกว่าประหลาดใจมากต่างถ่ายภาพด้วยแชะภาพถ่ายวิดีโอกันแล้วก็โพสต์กันเป็นจำนวนมากถามกันด้วยนะครับว่าแสงนี้มันเกิดจากอะไรบางคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนี่เพิ่งเป็นครั้งแรกนะที่เห็นแบบนี้ก็คาดการณ์กันไปต่างๆนานาครับบ้างก็บอกว่าเป็นไฟจากเรือตกหมึกหรือเปล่าบ้างก็เชื่อว่าอาจจะเกิดอาเพศอะไรขึ้นในไทยหรือว่าในจังหวัดระยองหรือไม่ ล่าสุดนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับที่จังหวัดระนองนะครับ ไปดูที่มาของแสงสีเขียวซึ่งชาวระนองก็ฮือฮากันบอกว่าเป็นแสงเหนือเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่านางนฤมลวิริยะบันทรอดีตประธานหอการค้าจังหวัดระนองบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการจัดงานลอยกระทงแล้วเนื่องจากมีเมฆมากแล้วลอยค่อนข้างต่ำนะครับเลยทำให้งานลอยกระทงที่เขาจัดกันที่อำเภอเกาะสองของเมียนมาเนี่ยมันสะท้อนเข้ามานะครับทำให้เหมือนกับแสงเหนือไปฟังเสียงครับ
ได้เห็นปรากฏการณ์เหมือนแสงเหนือของจังหวัดระนองค่ะ แสงบนท้องฟ้าค่อนข้างเป็นสีเขียวนะคะ โดยเฉพาะคนโซนสะพานปลาเนี่ยจะเห็นชัดมากว่าแสงสีเขียวเนี่ยสะท้อนไปทั่วเลย ซึ่งเป็นแสงที่สวยงามมาก แต่ว่า จริงๆปรากฏการณ์แสงสีเขียวที่เหมือนแสงเหนือเนี่ยแล้วโดยเฉพาะโดยดิฉันเองเนี่ยได้มีประสบการณ์ก็คือได้ไปทานอาหารที่ร้านอาหารเคียงเลแล้วก็ได้เห็นว่าแสงสีเขียวเนี่ยเกิดจากเป็นแสงที่ทางเกาะสองจัดงานแล้วก็เนื่องจากก้อนเมฆเนี่ยค่อนข้างก็ต่ำนะคะแล้วก็มีก้อนเมฆจำนวนมากแสงก็เลยสะท้อนเป็นมุมกว้างแล้วก็เห็นแสงที่มองในระยะไกลจะเหมือนแสงเหนือแต่จริงๆมันไม่ใช่แสงเหนือ
สรุปแล้วนะครับไม่ใช่เรือตกหมึกไม่ใช่ออโรรานะครับเป็นงานลอยกระทงของที่ประเทศเมียนมาครับนี่คือทั้งหมดของ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังวันนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ